อันตรายเลย
เด้อ ตัวนี้นี่
เอามาเด้อเด้อ
ผ้าขนหนู ห่อซี้น นี่
เจ้า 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 บ่เป็นหยัง จ่งให้อยู่ดอก ตับหวานตับแป้งก็แยกออกให้หมดแล้ว แห่ แห่ แห่คณะหมดแล้ว แห่คณะหมดแล้ว
เด้อพี่น้อง
ไอ้โฆษณา โฆษณา
แม่นหยังล่ะนี่
โอ้ย อันนี้บ่โค่ยงัว
โค่ยงัว
กินผักให้เด้อ
โค่ยงัว ผู้สาวสิกินได้บ่โค่ยงัว โตหนึ่งมีอันเดียวเท่านั้นเด้อ
โตหนึ่งมีโค่ยเดียว มันสิมีหลายคน
โค่ยใหม่ก็สั่งขาใหม่โลดได้ ใจข่อย
แต่โค่ยใหม่
มาถามนะ อยู่บ่ชื่อก็จะว่าออกจากกำนี่ก็ว่าจะได้โค่ยใหม่โลด
บ่ โค่ยตัวนั้นน้อยแล้วตัวผู้
น้อยเยอะหาโค่ยใหม่
คนยำเบิดก็ยำ
คันเอาตัวนั้นมาก็บ่จ่อย เขาเผาเลย ซื้อเลยแลกกันไปที่เอา
มาดิ เอาไว้โดนไล่แบบอยู่โลก อยู่คลิป
เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าปอกเปลือกก่อน นี่มือสังหาร
มื้อนี้จัดน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ
จัดน้อยๆ เพิ่นว่าจัดน้อย
ๆ เอาส่ำใดส่ำหนึ่ง ส่ำสามชั้นนี่แหละ
โอ้ย ได้เรื่องแล้ว ซั่นน่ะ ข้อยก็ตกลงกับทิพย์ชัย
มา มา บัดนี้ แล้วก็ย่อรถบัดนี้
มีขูดกองกลาง กินซุ่มกันขูดเมือเฮือน เอาเงินแทนของกลาง
ย่อ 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 เฮิบ เฮิบ มา มา มากำลังอีกบัดนึง ย่อ ย่อบ่อยๆ แกได้อเด้อ
ระวังเด้อ เหยียบมีดเด้อ เหยียบมาเด้อ
แฮงงานหลาย แฮงงานหลายพี่น้อง คนหลายบัดนี้
เอากำลังก่อน
เอากระซ้างเอานี่เหรอ
บอกกันตัวนี้ ตัวมันยื่น นี่ตัวนี้นี่
ความใหญ่หั่นปานกัน
นี่นะ นี่ โอ้ อันนี้เช็คประมาณนี่ ช่องละไปกัน
งัวมีโคย จักว่าเถิกว่าผู้งัวมีโคย
ถือมือมึงเนี่ย ตับหวานมันก็ใส่ซี้นแหน่หน่อยหนึ่ง
สิยำหน้ายำบ่ทันหมู่
เสือเปลี่ยนแปลงแล้ว บอกหมู่บ้านนี่แนวหนึ่ง ปฏิบัติแนวหนึ่งเว้ย บอกหมู่บ้านนี่สิยำช้าๆ เพิ่นว่า มันมาว่ามื้อนี้ว่ากันยำช้า ยำบ่ทันหมู่
บ่ทันแล้ว มื้อนี้บ่ทันแล้ว
นี่ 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 ซี่แม่เขากิน กิน เอ้า กำลังสิจ้ำ ผู้ใดโทรมาอีก ตายแล้วเนี่ย ອັນຕະລາຍເດ້.
ເດີ້ ໂຕນີ້ນີ້
ເອົາມາເດີ້ ເດີ້.
ຜ້າຂົນໜູ ຫໍ່ຊີ້ນ ນີ້ໆ.
ເຈົ້າ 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 ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຈົ່ງໃຫ້ຢູ່ດອກ ຕັບຫວານຕັບແຊງກໍແຍກອອກໃຫ້ໝົດແລ້ວ. ແຫ່ ແຫ່ ແຫ່ຄະນະໝົດແລ້ວ ແຫ່ຄະນະໝົດແລ້ວ.
ເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄອ້ໂຄສະນາ ໂຄສະນາຢູ່ ພໍໄດ້ ພໍໄດ້.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເກັບມາຫາກ່ອນເວີຍ ມານັ່ງແຈ້ງນຳກ່ອນເປັນມາ ຂ້ອຍຈະບໍ່ໜີ.
ພໍໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ຄືບໍ່ປີ້ງທີມ ໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົາໂຕໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ໂຕຕິ່ງເລີຍຈະໄດ້
ກິນເຫຼົ້າປະນີ້.
ໄອ້ເຫັນມັນຈິ
ດຽວວ່າເບິດແລ້ວ.
ຕັບຫວານໝົດເລີຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຕັບຜົມ.
ເຢັນເຫຼົ້າ
ໄດ້ຢູ່ວ່າຄວາມດິນໄດ້
ອໍ ນີ້
ໄດ້ຢູ່ວ່າເບຍ.
ເອີ ຜ້າຂົນໜູ
ໂຕນີ້ນີ້ແຫຼະ ຜ້າຂົນໜູນີ້ແຫຼະ.
ໂຕນັ້ນນີ້ ໂຕອັນນັ້ນມັນເລີຍ
ມັນຍັງກອບອີ່ຫຼີ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ແລ້ວ.
ໂ
ອ້ ຈະມາ
ເອົາບໍ່ບີ ພີ່ປ້ອມຄຸກກາງຫັ້ນມາ.
ເຮີ້ຍ
ເອົາ ບໍ່ໄດ້ບໍ່ ທີ່ແທ້ຢູ່ໃສ ທີ່ແທ້ເຂົາຂາຍກັນ.
ນີ້ພໍດີຕິ
ຄົບ ແຕ່ວ່າມັນຄວາມພຽງພໍມັນສ່ຳໃດຈັ່ງ
ເອີ ມັນຊິບໍ່ເຫັນຕອນເດ້.
ຕອນ
ອັນນີ້ ໂອ້ຍ ມີກ້າພູເຂົາພູຂຽວ ບໍ່ໄດ້ໂຄສະນາເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນເປັນກ້າຈອກ.
ເອົາກອງກ່ອນ.
ນ້ຳກໍຂາວ.
ແຈ່ວໝົດແລ້ວເດີ ນີ້ເດີ ມັນແຊບຫຼາຍນີ້.
ເປັນໝູ
ໂຄສະນາປ້ອມນີ້
ເກັບມາແລ້ວນະ ເອົາມາ
ແມ່ນຫຍັງລະນີ້?
ໂອ້ຍ ອັນນີ້ບໍ່ ໂຄຍງົວ.
ໂຄຍງົວ.
ກິນຜັກໃຫ້ເດີ.
ໂຄຍງົວ ຜູ້ສາວຊິກິນໄດ້ບໍ່ໂຄຍງົວ?
ເວົ້າຫຍັງກໍເວົ້າວ່າ ແຕ່ວ່າເຮັດແກ້ວ ອັນນັ້ນເຮັດມາເຟຍນີ້ ບໍ່ມີຜູ້ກິນມາເຟຍ ຈະກິນລະດັບນີ້ແຫຼະ.
ຜູ້ອື່ນເດ້ ຜູ້ອື່ນ.
ເອີ ມີແຕ່ວ່າຊອຍໄວ້ແລ້ວເອົາໄວ້ບັດຫາ ອັນນັ້ນ
ນີ້ໆໆ ໂຄຍ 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 ໃສ່ໂຕໂຄຍຮະ. ເອົາເບິ່ງ ກິນ ກ້າກິນບໍ່ ຜູ້ສາວນີ້ກິນ.
ມັກຫາໄວ້.
ອັນນີ້ຊີ້ນ ຊອຍຈັກໜ່ອຍ.
ໂຄຍງົວ ໂຄຍງົວ. ເອົາເບິ່ງນ້ອງສາວ ເອົາເບິ່ງນ້ອງສາວກູດ ເອົາເບິ່ງຈັກຄຳໜຶ່ງ ນີ້.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່ຈັກອັນໝໍ້ຕົ້ມເບຍຕົ້ມຊັງ.
ເລືອກໂລດເພິ່ນວ່າ. ເອີ ອູ້ຍ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕໜຶ່ງມີອັນດຽວເທົ່ານັ້ນເດີ.
ໂຕໜຶ່ງມີຄົນດຽວ ມັນຊິມີຫຼາຍຄົນ.
ເອີ ຄຸຍໃໝ່ກໍສັ່ງຂາໃໝ່ໂລດໄດ໋ ໃຈຂ້ອຍ
ຄຸຍໃໝ່
ມາຖາມໄດ້ຢູ່ບໍ່ເຊື່ອກໍຈະວ່າອອກຈາກກຳນີ້ກໍວ່າຈະໄດ້ຄຸຍໃໝ່ໂລດ. ເອີ
ບໍ່ ຄວາຍໂຕນັ້ນນ້ອຍເຮັດໂຕຜູ້
ນ້ອຍຢູ່ຫາຄວາຍໃໝ່.
เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพຽງส่ำนี้ น้องสาวเพิ่นว่าลาก่อน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดให้โปะได้สิ
กดไลค์กดแชร์ให้อ้ายเพิ่นแหน่เนาะ หัดอีหยัง หัดพาเบิ่ง
โอ้ย บ่จื่อช่องจังได๋ก็สิกด
น้องใหม่ น้องใหม่
น้องใหม่ อ่ะ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่